นั่งดูอะไรของเขาเนี่ย
อุ้ยดูนั่งดูห่านว่ายน้ำ
เฮ้ยระวังจะมาจิกนะ
ดุนะ
ดุดิ
เห็นอย่างเงี้ยดุนะ
เขาไว้เฝ้าบ้านนะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาไม่เลี้ยงสุนัขเฝ้าบ้านแล้วเหรอ
อืม ห่านนี่แหละ เนอะ
บรรยากาศดีมากต้นืไม้ใบหญ้านี่คือร่มรื่นเนาะลมพัดเย็นสบาย
อ ม บรรยากาศดี
ใช่อ่ะคุณผู้ชมสวัสดีกันก่อนสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีแปลงที่พามาชมในวันนี้นะขนาด2ไร่86ตารางวานะคะแปลงนี้ต้องแจ้งก่อนนะว่าเอกสารสิทธิ์นะคะก็คือนส3กหรือว่าคุดเขียว
อือหือ อื
แต่สามารถยื่นทำเรื่องขอเปลี่ยนเป็นคุดแดงได้เลยจริงๆโซนนี้เขาเปลี่ยนกันหมดแล้วแหละแต่เจ้าของเขาไม่ได้ไปเปลี่ยนเพราะตอนแรกเขาไม่ได้ว่าจะขายนะคะ
ม อืม อือหือ
เนาะแจ้งไว้ก่อนราคาอยู่ที่ 1,900,000 บาทนะมีบ้านให้2หลังอันนี้คือสไตล์บ้านสวนบ้านสวนจ๋าเลยนะไปะเดี๋ยวเราไปดู
อืม อืม
พร้อมๆกันเลย
ไป
ในส่วนแรกเข้ามาถึงปุ๊บก็จะมาเจอบ้านหลังที่ 1นี่เลยบ้านหลังนี้นะคะจะมี1ห้องนอน
นี่ อืม
1ห้องน้ำ1ห้องโถงแล้วก็มีห้องครัวอยู่ด้านนอกนะคะ
อื ม
มีแอร์ให้เนาะแอร์ก็คือไม่ได้ถอดออกก็คือให้นะ
อ่า ก็มีที่จอดรถอยู่ด้านหน้าบ้านเลยนะ
ใช่จริงๆอ่ะจอดรถได้หลายคันเลยนะตรงเนี้ยความจริงจอดได้
อืม
1ละในบ้านจอดได้2 3 4จอดได้ 4-5 คันเลยพื้นที่กว้างนะคะ
อืม อืม อ่า เราก็คงไม่จอดเยอะขนาดนั้นหรอก
เผื่อไงเผื่อแบบมีเพื่อนฝูงมาเยี่ยมเนาะมาเยี่ยมแล้วก็
อ่า อืม
มาแบบเขาอยากพักผ่อนไงคนกรุงอ่ะ
อืม
ชอบแบบสไตล์บ้านสวนแบบนี้แปลงนี้นะคะที่บอกว่าเป็นสวนเพราะอะไรล่ะภายในพื้นที่ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้นานาชนิดไว้เลย
อืม
ก็ส่วนใหญ่แล้วหลักๆนะจะเป็นต้นมะขามเทศ
อ่ะ
ซึ่งสามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วนะ
อืม
แล้วก็จะมีมะม่วงนะคะมีกล้วยมีไม้เศรษฐกิจบ้างป่าปลายอย่างเช่นไม้สักเนาะแล้วก็เขาก็จะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ไว้นี่ก็คืออยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะคะ
อืม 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 อือ
อันนี้ที่เรามาเนี่ยก็คือจะเป็นในโซนของด้านหลังก็จะเห็นอยู่ว่ามีเล้าไก่อันนี้ไก่ไข่นะ
อ่ะ อ่ะฮะ
เลี้ยงไก่ไข่ขายไข่ได้ด้วย
อ่า
บอกไว้เลยเพราะว่าเจ้าของเขาก็เลี้ยงขายอยู่นะ
อืม
แล้วก็มีอะไรตรงนี้
อันนี้ก็เป็นพวก ห่านเป็ด
นะคะ
เป็ดเทศ
เป็ดเทศแต่ด้านหน้าที่เราเห็นเมื่อกี้ห่าน
อืม ห่าน
ก็คือคุณผู้ชมเขาไม่ได้เอาอะไรออกไป
อืม
เป็ดไก่หรืออะไรเนี่ยก็คือเขาให้นะคะใครที่มาเป็นเจ้าของคนใหม่นะก็คือเอาไปเลยเนาะ
อืม เพราะว่ามันขนย้ายยากเจ้าของบอกนะก็เอาไปเลย
ใช่ แล้วคือจริงๆอ่ะเขาพื้นที่บ้านหลังที่เขาจะไปอยู่เนี่ยพื้นที่มันไม่ได้เยอะแบบนี้
อืม
นะมันก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้เนาะอ่ะเข้ามาด้านในนี้ก็คือถ้าสังเกตนะคะก็คือจะเป็น
อืม
ต้นมะขามเทศเนาะโซนนี้มีประมาณ
อ่ะ 40ต้น
40 กว่าต้นนะ
อ่ะ
แล้วก็จะมีมะม่วงนะคะ
อืมเป็นมะม่วงพวกเขียวเสวยอะไรประมาณนี้
ใช่แปลงนี้นะล้อมรั้วไว้หมดเลย4 ด้าน
อ่ะ รั้วรอบขอบชิด
แน่เห็น
อืมนี่
ฝั่งนู้นเป็นที่ของเพื่อนบ้านก็จะเขาก็จะทำการเกษตรกันอยู่แต่ที่นี่อยู่ในชุมชนนะหน้าบ้านก็มีเพื่อนบ้านทางด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ
อ่ะ อืม อืม
นี่อันนี้ก็คือจะเป็นโซนของมะม่วงมะม่วงเนี่ยก็หลากหลายสายพันธุ์นะ
อ่ะ อืม
นี่อ่ะพื้นที่จริงๆอ่ะด้านหลังเนี่ยมันก็ยังเหลือพื้นที่อยู่คุณผู้ชมอยากจะปลูกอะไรเนี่ยสามารถเอามาแซมได้เลย
อ่ะ อืม
กินอะไรปลูกอันนั้นอันนี้เจ้าของเขาก็ไม่ได้เน้นขายหรอกเน้นปลูกไว้กินเหลือก็อาจจะแบ่งปันเพื่อนบ้านบ้างหรืออาจจะมีโอกาสก็อาจจะไปขายตามตลาดบ้าง
อ่ะ อืม อืม อืม
เนาะ
นี่
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านในสวน
มาถึงนี่แล้ว อ่ะมันจะคล้ายๆบ้านน็อกดาวน์นะแต่ก็ไม่ใช่พอดีเขาก็มาเทปูนเทเสาอะไรกันแล้วก็ตั้งเสาสร้างเอง
เขาสร้างเอง ด้านในเป็นห้องโล่งๆนะคะก็มีห้องน้ำมีห้องครัว
อืม อือฮึ
อยู่ทางด้านหลังเนาะ
อืม
อยู่แบบเหมือนแบบมาเฝ้าสวนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะหรือจริงๆอ่ะมันมีพื้นที่เหลือตรงนั้น
อ่ะ อืม
สร้างบ้านได้อีกหลังนึงเลย นะคุณผู้ชม
อืม
หลังนี้มันก็จะแบบกระทัดรัดนิดนึง 2คนอยู่ได้ติด
อ่ะ อื
แอร์เข้าก็โอเคแล้วเขาเดินไฟมาแล้วเห็นไหม
ม มาแล้วเดินมาแล้ว
ใช่
หลักๆเลยก็มีมะม่วงหิมพานต์มีไผ่
อืม
มีมะม่วงพวกเขียวเสวยมีมะขามเทศม่วงหาวมะนาวโฮมีกล้วยน้ำว้า
อือฮึ ใช่
รอบรอบรั้วก็เป็นพวกต้นสะเดากับ มะม่วงหาวมะนาวโฮ
อ่ะมะม่วงหาวมะนาวโหก็จะอยู่โซนฝั่งนู้น
ใช่โอ้โหดกมากเลย
ดกนะ
เออ
โน่นยาวไปเลยนะคะแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่มีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มรื่นเนี่ยทางหน้าบ้านเนี่ยจะร่มมาก
อืม
แล้วก็ตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูตอนนี้มาให้ดูสวนกล้วยก่อน
เออ
อันนี้หลายต้นนะเนี่ยที่ปลูกไว้เนี่ย
เยอะเยอะเยอะ
อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยอะไรนะ
เป็นกล้วยน้ำว้า อืม
นี่เยอะนะคะ ปลูกไว้เยอะ
อืม
แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือตรงนี้ ก็สามารถมาปลูกแซมได้ อันนี้เขาดูแลดี
อ่า
ถ้าสังเกตก็คือหญ้ามันไม่รกนะ
อื
ขนาดช่วงนี้ฝนตกทุกวันจริงๆอ่ะเราจะเข้ามาหลายวันแล้วแหละ
ม
ฝนนี่ตกไม่หยุดเลยวันนี้ก็เพิ่งฟ้าเพิ่งเปิดแต่กำลังจะมืดมาอีกแล้ว
อืม อืม ใช่เดี๋ยวต้องรีบถ่ายแล้วไม่ได้แล้ว
นะ ใช่ อ่ะ นี่มาตรงนี้นะคะ โอ้โห เย็นมาก คนละเรื่องกับข้างนอกเลย อันนี้ก็คือจะเป็นพุทรา
อืม
ต้นพุทราที่แบบโอ้โหต้นใหญ่มากให้ร่มเงา
เป็นพุทราพื้นบ้านแหละอือฮึ
ใช่ ให้ร่มเงานะคะ ก็จะมีเก้าอี้มานั่งเนี่ย นั่งผูกเปนอนหรืออะไรเนี่ยได้เลยนะ
อืม
เนาะ อ่ะ อันนี้คือจะเป็นในส่วนของตัวบ้าน อันนี้ด้านข้างนะ อันนี้เราไม่ได้เข้าไปต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเจ้าของเขาอยู่
อือฮึ
ก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ
ใช่
แต่ก็แจ้งไว้ว่ามันมี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง 1ห้องครัว
อ่า
เนาะ อ่ะ แอร์รู้สึกว่าจะมี2ตัวนะ
อือฮึ
ในบ้านเนี่ย
เอาไปให้หมด
นี่ โอ้โห มุมนี้ก็คือต้นไผ่
นี่
เวลาลมพัดมาเขาก็จะพาไอเย็นเข้ามา
อืมอันนี้ไผ่กินหน่อนะ
ก็ ไผ่กินหน่อใช่ไหม
นะฮะ
นี่ดูโหบรรยากาศตรงนี้ เอ๊ะไม่อยากออกไปไหนเลยอ่ะ
นี่
คุณผู้ชมดูฟิลอันนี้คือแบบเป็นอยู่แบบเรียบๆง่ายๆนะคะ นี่วันๆก็อยู่แต่ในบ้านได้นะมันร่มเย็นืเนาะ
อืม อ มใช่
สวยงาม ไปเดี๋ยวจะพาไปดูถนนหนทางกันนิดนึงว่า
อือฮึ
มันจะอยู่ยังไงอยู่ในชุมชนจริงไหม ถนนทางเข้าเป็นยังไงเนาะ
อืม
นี่
ไป นำไปนำไป
เนี่ยจะบอกว่าทางเข้าเขามาเนี่ย เปิดประตูรั้วเข้ามาเนี่ย ทางกว้างอยู่
อ่ะ
แล้วก็โรยหินคลุกไว้อย่างดี
อ่า
รถเนี่ยเข้ามาจอดได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ ด้านหน้านู่น
เป็นไง
ติดถนนสาธารณะที่มันเป็นทางคอนกรีตแต่ไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
เป็นคอนกรีตเส้นน้อยๆ ไม่ใช่นะ
เป็นแบบไหน
เป็นคอนกรีตอันนี้คือเส้นใหญ่
อืม
2 เลน
สองเลน
รถสามารถสวนทางกันได้ แล้วที่นี่ก็คืออยู่ในชุมชนจริง รถนี่จะปื๊ดป๊าดตลอดเวลา
กว้างก็ประมาณ6 เมตรแหละ
ใช่ จะลงมาจากถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ
อืม
ประมาณ 3 กิโล เส้นหลักที่เราพูดถึงเนี่ยมันก็จะไป
ไปไหนได้มั่งอ่ะ
อบต. ทะเลบก
อ่า
ได้นะ โรงเรียนอะไรตรงนั้น แล้วก็จะไปเชื่อมกับถนน4เลนเส้น 333 นะคะ
อื ม
เส้นนั้นน่ะก็คือเส้นอะไร อู่ทองท่าน้ำอ้อย
อ่า
เป็นเส้นที่เชื่อมต่อระหว่างสุพรรณบุรี อุทัยธานี แล้วก็ไปนครสวรรค์เนาะ
อื
เราลงมาเนี่ยประมาณ
ม
7 กิโล แล้วก็แปลงนี้นะคะ
อืม
อยู่ห่างจากตัวอำเภอหนองยะไซเนี่ย 16 โล
ไม่ไกล
ห่างจากตัวเมืองสุพรรณนะคะ ประมาณ 50 โล แล้วก็ห่างจากดอนเมืองประมาณ 145 โล
อ่า
เหนื่อย
เหนื่อย
หอบ
เหนื่อยพูดเหนื่อยเดินเหนื่อยทั้งแดด
หอบหอบคุณผู้ชมอาจจะพูดเร็วนิดนึง
เออ
ก็อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแปลงนี้รั้วรอบขอบชิดนะหน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณ
อืม
60 เมตรนะคะ
อือหือ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งแปลงนี้นะคะ ขนาด 2 ไร่ 86 ตารางวาอยู่ที่ตำบลหนองราชวัตรอำเภอหนองยาไซจังหวัดสุพรรณบุรี
อื
โฉนดนส3กนะคะ
ม
หรือว่าคุดเขียวเนาะราคาอยู่ที่
อ๋อ
1,900,000 บาท ถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0805635394 หรือคุณผู้ชมจะนัดเข้ามาชมก่อนก็ได้
โอ้
ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยห่านเป็ดไก่อะไรเนี่ย ก็คือเจ้าของเขายกให้นะ
อืม ขอให้เพราะเอาไปไม่ได้ไง
ใช่เขาไปไม่ได้เนาะโอเค ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของบ้านสวนนะ โอเค
นะฮะ
เดี๋ยว พักหายใจหายคอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลากันไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมีไปอีกนะไป